นำท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศงาแนแห่เจ้าลูกตาจีเพื่อแสด,ง,ด,ง,ดงมุทิตาจิกแก่ผู้เกษียณอายุราชการประจังปี2555 I <speaking> la In <foreign language>